WinJokeKong Family ขอเสนอการล้างเครื่องซักผ้าโดยไม่ต้องถอดถังซักให้ยุ่งยากค่ะ ใช้ผงล้างเครื่องซักผ้าขนาด เก้าสิบ กรัมจำนวน สอง ซอง เปิดน้ำให้เต็มถัง และปั่นนะคะ ที่ได้คือเศษตะกอนที่เกิดขึ้นหลังจากการปั่นนะคะ จะเข้าไปติดอยู่ตรงตะแกรง ขณะที่เครื่องปั่นนะคะ ให้ใช้กระชอนตักเศษ ชิ้นใหญ่ๆออกค่ะ และหลังจากนั้นเปิดน้ำทิ้งนะคะ ใช้ผ้าเช็ด ตะกอนส่วนเล็กๆที่นอนอยู่ตรงก้นถังค่ะ จากนั้นให้ใส่น้ำให้เต็มถังนะคะ แล้วใส่เบกกิ้งโซดา ตามด้วยน้ำส้มสายชูค่ะ จะไปทำปฏิกิริยานะคะ อีกครั้งหนึ่งเพื่อล้างถังให้สะอาดยิ่งขึ้น เศษตะกอนจะถูกขับออกมาทางท่อน้ำทิ้งนะคะ ที่เห็นคือตะกอนทั้งหมดนะคะ แนะนำให้ทำซ้ำจนกว่าในตะแกรงของคุณจะไม่มีตะกอนเศษตะกอนชิ้นใหญ่ๆแล้วนะคะ เท่านี้เครื่องซักผ้าของคุณก็พร้อมที่จะซักผ้าได้แล้วค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ